ก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่ผมหนูเองนะ วันนี้ก็จะมาหาบ้านฟรีอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็อาจจะอยู่แบบข้างนอกอะไรเงี้ย แบบตามคลิปเลย คนดูก็อาจจะสงสัยว่า เอ้ย หามาจากไหนวะ เฮ้ยนี่ครับตึก ไม่ใช่ นี่มันต้องใช้ตังค์นะครับ โอ้โห หนึ่งร้อยไม่มีจับจน นี่เดินมาเลย ต้องมีอาการแบบปวดหัวปวดท้องปวดขี้อ่ะ เออ ขี้แตกอะไรเงี้ย นี่เข้าโรงพยาบาลนะครับแค่นั้นแหละ นี่มีสามห้องเลย ห้องหนึ่ง ห้องสอง สาม ห้องฟรีนะครับผม เข้าไปเลยสักห้องนึง แล้วก็นอนนะแค่นั้นแหละ โอเค เจอกันตอนเช้านะครับคนดู เอ้า คนดู ผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย โคตรปลอมอะ โอเคครับ ก็สวัสดีครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ผมจะมาเล่น The Clinic นะครับ อ่า เขาบอกชื่อแมปไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เอ่อ เปิดชักก่อนนะครับ เปิดมั่ว เปิดมั่ว <laughs> ตรงนี้เปิดมั่วนะ เปิดไปก่อน เฮ้ย มีอะไรอ่ะ ห้าคนลึกลับหายตัวไปใกล้โรงพยาบาลที่ถูกทิ้ง แปลว่ามันจะมีคนหายตัวไปใกล้ นี่คือยังไงวะ คือแบบอยู่แบบโรงพยาบาลใกล้ๆคือยังไง งงอ่ะ อุ้ย คนดูเห็นไหม กระจกแตก เฮ้ย เออ น่าตกใจมาก เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าจะมีนะตรงนี้ เฮ้ย กุญแจ เอ้า คุณมาปิดประตูห้องผมทำไมเนี่ย อ๋อ โอ้โห ไม่จ่ายค่าไฟอีกแล้ว โอ้ยนอ เกมนี้ย่อไม่ได้ด้วย <laughs> คนดู อะไรครับผม ผมขี้อยู่ ผมคุยอยู่ ผมขี้อยู่ ไปแล้ว เฮ้ย เคาะอะไร ผมขี้อยู่ เฮ้ย คุณ คุณมาเคาะอะไรเนี่ย ขี้อยู่นะ ไปไปไป คุณไปได้แล้ว เออ จ่ายค่าไฟด้วย จ่ายค่าไฟด้วย ดิ เออ ดีมาก จ่ายค่าไฟ มันจะแห้งผมปะวะ อ่า เอ้ย ยัง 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 เฮ้ย เปิดประตูให้ด้วย โอ้โห นายแบบคนดีมาก ที่เปิดประตูให้เรา อุ้ย อุ้ย กูบอกให้แปะกาวดีๆ ไม่แปะไง โอ้ย น้องเอ้ย อ่า โอ้โห มัน มันเคลื่อนไม่ได้เลยเนี่ย ผมยกไม่ได้ด้วย โอ้โห จะแบบเป็นแบบคนดีหน่อย แบบ เดี๋ยวยกคันเนี้ย ไปแปะไว้กับที่เดิมอ่ะ โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โห แปะไม่ดีไง โอ้โห แล้วมันดูดิ โอ้โห ไม่ทำเนี่ย โอ้โห อันนี้เกินไป ดูดิ ผมเนี่ย ผมช่วยไม่ได้ไง ผลักไม่ได้ เฮ้ย ใครเอาวีลแชร์สนิมขึ้นมาเนี่ย โอ้ย ขยับได้ด้วย ไปครับ ไปครับ มันจะรั่วเอ้ย อะไรเนี่ย เฮลบูบอย อุ้ย คนดูอะไรอ่ะ เฮลบูบอย เขาเล่นเฮลบูบอยทำไมตรงนั้นน่ะ โอ้ เขาคงง่วงครับผม ตรงนี้ได้ปะอุ้ย เปิดได้ อุ้ย เหี้ย โอ้โห หน้ากูแหกหมด เฮ้ย เฮ้ย ไฟฉาย เอามาทำไม โอ้โห เกมเฮียนี่แม่ง <laughs> สว่างจัดเลย ไป น่าจะให้ลงแล้วเนี่ย อ่ะ ไปลงก่อน let's go ไปก่อน โอ้ไฟเหมือนได้เปิดอ่ะ อุ้ย เอาสมศรีนายไปไหนอะสมศรี เอ้า สมศรีไปแล้วอ่ะคนดู เพื่อนผมอ่ะ เพื่อนผมหายไปจากโรงพยาบาลเนี่ย คนมืดอ่ะ โอ้จ่ายค่าไฟบ้างเถอะ ค่าไฟไม่จ่ายเลยเนี่ย โอ้เกะกะหมดเลยเนี่ยมันคุณไม่ทำอุ้ย อ่า ไฟดับแล้ว <laughs> โอ้โห แบบตกใจมาก ไฟดับแล้ว เอ่อ ตรงนี้เปิดได้ปะ อันนี้ต้องใช้พลังในการพลังไฟหรือเปล่า ประตูล็อก อ่ะ ประตูนี้ เฮ้ย คนดู ฟิวหายสองอัน คนดู เฮ้ย อะไรเนี่ย ฟิวหายสองอัน คนดู อะไรวะ ฟิวหายสองอันเนี่ย อะไรวะ ฟิวฟิวหายสองอันอ่ะ ไปก่อนหนึ่งที ไม่มีชักว่ะ เฮ้ย มีคีย์การ์ด เอ้ย มีคีย์การ์ดหรืออะไรวะ ไปเก็บ เอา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  คุณมาบังอะไรเนี่ย โอ้โหจะจะขอซื้อโรตีซะหน่อย โอ้ย สงสัยมีแต่ถั่ว เป็นเรื่องนั้นได้ไง ไอ้ตรงนั้นต้องใช้ไฟนะ นี่เอาตันครับ ตรงนี้ก็ เอ็มเลยโอ้ช่างแม่งเหอะ เอาเฮ้ย นี่ใครเนี่ย <laughs> ลืมลืมเต็มเต็มพวกลืมเต็มคนนี้ <laughs> ไม่มีอะไรใช่ไหม เก็บปื้มไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่ไม่มี เอา เพลงชาติยังไม่ขึ้นเลยพี่ พี่มายืนทำไมตรงนี้เนี่ย โอ้อะ เปิดเพลงชาติเขาฟังเดี๋ยวดีดิ โดนทัวร์ไหมเนี่ย พี่อย่านะ พี่อย่านะ อ๋อพี่ อ่า ผมปิดประตูให้ด้วยพี่ ผมเป็นคนดี <laughs> พี่พี่อย่าออกนะพี่ พี่ไปนอนต่อพี่ พี่แบบนอนสบายด้วยไง พี่ก็ไปนอนต่อ นั่นแหละ นะอย่านะ อ่าปิดประตูให้ ไป เดี๋ยวมันมีแห่ตรงประตูแน่เลย นี่ คิวด้วยไง เปิดยัง ได้แล้ว ขอเช็คก่อน เพิ่งอย่าเพิ่งนะ ประตูล็อก อ่า <laughs> ว่ามันมีอะไรแน่เลยว่ะ เออมีไหม นะ เอ้า ไฟไฟหาย เปิดประตู เอ้า เปิดเปิดไม่ได้อ่ะ คนนู้นนี่อะไรอ่ะ เอ้า เอ้า อะไรอ่ะ ฮะ อะไรเนี่ยถ้าประตูมันพังนะ จ่ายนะอะไรเนี่ย โอ้มันพังนะนี่ผมปิดให้ด้วยแค่นั้นแหละ เออเปิดยัง อะไรอะเอ้ยยังไม่เปิด หลอดแล้วหลอดหลอดแล้วหลอด เฮ้ย มันทำไมไฟมันเหมือนแบบมันไม่เปิดอ่ะ เหมือนไม่เปิดประตูข้างนี้ไม่เปิดไม่ได้หรอก โอ้ไฟเหมือนไม่เปิดอ่ะจริงๆเฮ้ย ใครมาทิ้งเฮบูบอยไว้ตรงนี้อีกแล้วคนดูเห็นไหม เปิดเปิดเอาเปิดไม่ได้อะ ได้ เอาไอ้ที่นี่เอาดูกูเค้ก มันมันมีมันมีปุ่มแบบชูมือไหมผมจะตบหัวมิงมิงเนี่ย เราก็น่าจะ เออผมเห็นประตูข้างๆนะ ข้าง ใช่มาแล้วต้องมาแล้ว เก็บ รู้เหมือนกัน แล้วเราให้เรามา นี่ ได้แล้วประตูนี้ เปิดได้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะแปลแบบซับที่มันแบบดีๆแล้วนะ เปิดได้แล้วเปิดเอ เฮ้ย โคตรเหม็นเลยใครมาทิ้งอะไรแถวนี้เนี่ยน้อง อะไรเนี่ย โอ้ยเย้ย ถ้าใครดูแบบตอนกินข้าวนะ หมดกันอาหารเช้าเฮ้ยอาหารเที่ยง มันก็ได้สองอย่างโอเคครับผมขอขอปิดประตูให้นะ คุณก็อย่ามาทำอะไรผมนะครับผมอ่าคุณก็อย่าทำอะไรกับผมเนาะ อ่าผมปิดประตูให้อ่าอย่านะอย่านะ อ่า เรียกว่ากลัวกลัวยุงเข้ากลัวยุงเข้า ถึงมันจะไม่มีอ่ะก็ปิดเถอะ เอาปิดไม่ได้เหรอ เออ <laughs> คนดีจริงๆ นี่มาแบบคนดีไง จ้าอย่านะ ไปแล้วจ้าอ้าวชิบหายกำแพง หลัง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  เดี๋ยวมันปิดแล้วเหรอ หลังหลังผมว่าหลังโดน <laughs> ว่าเลย โอเคนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะมาเล่น map ไออะไรวะ The Clinic นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้มีมีอะไรต่างๆแบบว่ามีแบบข้อบกพร่องอะไรต่างๆก็บอกกันได้ด้วยนะครับอยากให้ทำอะไรก็บอกก็ได้คอมเมนต์มาแค่นั้นแหละถ้าอยากจะรู้แบบว่าเอ้ยว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไง คิว แอนด์ เอ ตอน หนึ่งพัน ซับนะครับผมก็จะทำนะ ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะดีหรือเปล่านะครับก็ถ้าใครดูมาถึงจนจบถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับ นะก็เอ้ยเรา ลืมลืมให้คะแนนลืมให้คะแนนไอเกม The Clinic นะครับผมอ่าเต็มสิบนะเต็มสิบคะแนนนะผมให้แปดเต็มสิบนะครับผมซึ่งอ่ามันยังขาดอีกสองคะแนนนะ คือเรื่องของเรียกว่ามันคาดเดาง่ายเกินไปครับแล้วก็ทางด้านแบบเขาเรียกว่าสิ่งของแม่งเกะกะ <chuckles> แล้วมันซ้ำเกินอ่ะแค่นั้นแหละครับเรื่องเสียงผมว่ามันไม่รู้ delay หรือเปล่านะในคลิปแต่ผมแบบเล่นแล้วมันดู delay delay อ่ะคือมันไม่ค่อยตกใจนะเพราะว่ามันมีการแบบเฮ้ยคาดเดาอ่ะถ้าคนที่แบบเฮ้ยไม่เคยเล่นเกมผีแล้วคาดเดาไม่เป็นก็ น่าจะโดนเมื่อกี้แหละ <chuckles> ที่แบบดุ้งอ่ะโอเคนะครับก็จบคลิปนี้ไปแล้วนะครับถ้าใครอยากมาเล่นแบบ แบบนี้นะเนี่ยการจำลองเป็นอย่างนี้หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้สาม map นะทิ้งลิงก์ไว้เอ่อ map อ่า map ต้นคลิป อ่าในในคลิปเลย แล้วก็แบบนี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากจะเล่นก็เล่นได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็น่าจะจบตอนเอ่อเท่านี้นะครับแต่นั่นแหละ ก็เจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับถ้าอยากให้เอ่อเขาเรียกว่า คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะถ้าเยอะก็อาจจะเลือกแบบ ไงจะลองเลือกเลือกดูนะครับแต่ถ้าน้อยก็ นั่นแหละ ก็ถ้าใครคอมเมนต์อันอันเดียวอ่ะอุ้ยอย่าไปเล่น The Mimic อะ ไปเล่นนู่นนี่นั่นหรือจะให้เล่นต่อก็ได้นะเพราะมันมีสอง chapter นะ เอ๊ะประตูเช่นได้เปิดได้ไงวะ อุ้ยประตูผี ประตูออโต้ โอเคนะครับก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย มันบกมือไงเนี่ย